สวัสดีครับร้านแป๊ะอะไหล่ยนต์จังหวัดปราจีนบุรีครับตัวนี้เป็นปั๊มพ่นยาเก่าญี่ปุ่นนะครับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ปั๊มเป็น TB 535นะครับปอกดำนะครับขายพวกมารูยาม่านะขายกัน เก็บสายเองอัตโนมัตินะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลสตาร์ทไฟฟ้านะครับมีแบตเตอรี่พร้อม ลากไปเลยเป็น100 เมตรแล้วก็ม้วนเก็บเองเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องติดให้ดูครับตัวนี้สตาร์ทเครื่องครับ นะครับเครื่องติดง่ายๆเลยอันนี้เก็บสายก่อนนะครับอ้าว นะครับ ยกตัวนี้นะครับมันจะเก็บสายเอง ม้วนสายให้เราเองนะครับเรียงสายให้เราเองเลยนะ ครับ ม้วนสายให้เราเองเลยเรียงให้เราเองเสร็จสรรพเลยเราไม่ต้องเรียง อันนี้เก็บสายนะครับ อ้าวเดี๋ยวจะ ลองให้ดูครับ ดูครับดูความแรง ดูครับดูความแรงของปั๊มนะครับ ดูเลยนะครับว่าแรงขนาดไหน ดูนะครับโอ้โห นี่ ยิงไปถึงนู่นนะครับประมาณโอ้หลายเมตรครับ ยาวไปถึงนู่นเลย แรงเบาเราก็ปรับเอาได้นะครับ อันนี้ก็เร่งเครื่องแรง ครับ ดีเซลครับตัวนี้ดีเซล อันนี้เบาเครื่องครับเบาเครื่อง นี่ครับเดินเบานะครับนี่ขนาดเดินเบานะเดินเบายังแรงๆเลยนะครับ เร่งเครื่องเอา นี่ครับนิ่มๆ อันนี้เดนน้ำนะครับ นิ่มๆเลยอันนี้ก็เปิดวาล์วนี้นะครับมันจะไปเวียนอยู่ในระบบ มอเตอร์เนี่ยครับตรงมอเตอร์เนี่ยไม่รู้ทำมาหน้าที่อะไรนะครับ หรือจะต่อไปเข้าสายม้วนก็ได้ครับนี่ครับ ต่อหัวครับต่อเข้าตรงนี้ได้เลยนี่ ไปเป็นแบบม้วนเข้านู่นเลย โอเคนะครับ สวยๆครับตัวนี้อ้าวยกวาล์วดับ เครื่องนิ่มๆแจ๋วๆยันม่าครับเครื่องยนต์ยันม่าปั๊ม535ครับตัวนี้ อย่างแรงโมสายเองอัตโนมัติดีเซล แบตเตอรี่พร้อมครับเข็นได้ ตัวใหญ่ครับไม่เล็กนะครับ สนใจโทร 0851087093 ครับแปะอะไหล่ยนต์ครับขอบคุณครับ